สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ พอดีช่วงเที่ยงๆกว่าๆมากินข้าวในเมืองนี่ครับแล้วส่งงานก็เลยแวะมาไหว้นะครับหุ่นปั้นรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาครับเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแดดครับพี่น้องก็เลย จากที่ได้มาช่วงล่าสุดน่าจะเป็นเปลี่ยนบ่ครับ อันนี้คือมาเบิ่งบรรยากาศเดินนี่คือเป็นสีว่างๆพี่น้อง FC โหเพิ่นสิสร้างอีหยังเนาะนี่เนาะนี่ครับเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับผมเพิ่นสิสร้างอีหยังคือจะมันเพิ่นสิย้ายเฮ็ดตะกี้โซนนี่สิเป็นน่าจะเป็นตลาดครับแม่นบ่พี่น้องครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดบ่อันนี้ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่1 2 3เจ้าครับ2 3จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่เต็นท์นะครับก่อนหน้านั้นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนจะเป็นมีศาลาว่าน่าจะปรับปรุงอันไหนบ่ครับพอดีบ่ได้แวะเข้ามาโดนเติบได้แวะไหว้แล้วก็เลยแต่ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามที่ศาลาของหลวงปู่เพิ่นจำวัดนะครับก็บรรยากาศข้างหน้ารถก็มีคือเก่าครับฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเพียงของพี่น้องเบิ่งแสดงว่าเพิ่นน่าจะเคลียร์ แสดงว่าเพิ่นน่าจะเคลียร์ โซนนี้นะครับ จัดโซนนิ่งใหม่บ่ นะครับ หลังจากไหว้แล้วเลย บรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ก็ฝั่ง <coughs> เต็นท์บูชา ดอกไม้ แต่ก่อนก็สิมีศาลาขาวๆนะครับ ศาลาบูชาวัตถุมงคลต่อจากเต็นท์ อาจจะนี่พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ นะครับช่วงเที่ยงๆ นะครับ ก็สิได้ เที่ยงแล้วก็มา บรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สิลงพุ่นละครับบ่ายๆกว่าๆจังสิได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แสดงว่า ตรงแม่ค้าขายตรงนี้มัน จัดระเบียบใหม่นะครับจะเป็นข้างๆศูนย์ของฝากนะครับ ศูนย์อาหารของฝากเนี่ย อุทยานธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ฝั่งพุ่นจะเป็นศาลาที่หลวงปู่ ที่อีหลาที่บอสโจนะครับกับอีหลาเคยมา ไหว้หลวงปู่ศิลาฝั่งพุ่นครับ นะครับ คลิปนี้ก็นำบรรยากาศนะครับ ธรรมะ <coughs> อุทยานหลวงปู่ศิลา อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ มาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ แลงนี้นะครับ สาวน้อยก็มีแสดงที่ศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษนะครับ พอดีบ่ได้เข้ามาสักการะกราบไหว้สักพักหนึ่งแหละครับ เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ครับ ก็เลยเอาแต่ก็เลยเป็นสีต่างๆแปลกๆนี่ครับ เดิ่นนี่นะครับ เดิ่นนี่นะ พี่น้อง FC ท่านใดเคยมาก็เม้นมาได้เลยครับ เพิ่นอาจจะรื้อถอนไป หรือสิเฮ็ดสร้างใหม่บ่นะครับ อันนี้เม้นมาบอกกันได้เลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศ พี่น้องก็เข้ามากราบไหว้สักการะเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรนะครับ นะครับ ทุกท่านเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรได้นะครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับผม <coughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับ เอา เที่ยงกว่าๆครับ พักเที่ยงมากินข้าว มาก็เลย ผ่านมาก็เลยมาไหว้ขอพรเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พุ้นล่ะครับ บ่ายๆกว่าๆสิอัพคลิปให้พี่น้องลงเบิ่งนะครับเด้อ ช่วงนี้นะครับ อาจจะบ่ได้ยังทันได้เข้าไปเก็บบรรยากาศทางสาวน้อย เอาจั่งก็สิได้เอาบรรยากาศในพื้นถิ่นหรือเฮ็ดคลิปข่าวลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มีเวลาวันหยุดหรือเวลานะครับ สาวน้อยมาเล่นใกล้ๆนะครับ มีเวลาจังหวะตรงกับวันหยุดก็สิได้นำบรรยากาศมาให้พี่น้อง FC เบิ่งคือเก่านะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ในก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ